สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมทิมนะครับ Happy Warehouse นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตงานที่เนินมะปรางให้นะครับ หลังจากที่ทีมงาน Happy เราส่งวัสดุเข้าหน้างานประมาณ สาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ นี่คือความคืบหน้าของแผนงานทั้งหมดนะครับ ตอนนี้คืบหน้าไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตามเป้าหมายที่เราเซ็นสัญญากับลูกค้าก็คือ หกสิบ วันครับ เสาติดตั้งเรียบร้อย โครงหลังคาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ผนังติดตั้งเรียบร้อยแล้ว หลังนี้จะพิเศษกว่าโรงทั่วไปนิดนึงนะครับ ก็คือใช้เรื่องของผนังและหลังคาเนี่ย ใช้แซนด์วิชพาเนลที่มี อี พี เอส โฟมอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของความร้อน กันร้อนกันเสียงได้ดี สาเหตุที่ต้องติดผนังก่อนติดหลังคานะฮะ หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ติดหลังคาก่อนนะฮะ เพราะว่ากระบวนการในการติดตั้งของผนังตัวนี้นะฮะ เราจะใช้วิธีเสียบจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ใช้ตัว U ในการเชื่อมนะฮะ เชื่อมต่อระหว่างผนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยผนังจะต้องติดตั้งก่อนหลังคานะฮะ ตอนนี้เสร็จไปหมดแล้วนะครับผนัง ส่วนโครงหลังคาทาง Happy Warehouse เราใช้โครงทัดนะฮะ ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดครับ และพิเศษคือหลังนี้มีสำนักงานชั้นสอง กว้างมาประมาณ หก เมตร ยาวตามอาคารเลยฮะ สี่สิบ เมตร จะเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูนอกรอบๆอาคารกันนะครับ จะแพนกล้องให้เห็นชัดๆนะฮะ อ่า ส่วนนี้หลังคานะครับ เตรียมพร้อมหมดแล้ว อ่า วัสดุพร้อมหมดแล้ว ช่วงที่ผมมานี่ติดเที่ยงพอดีฮะ ช่างเลย ทานข้าวกันอยู่มั้ง เดี๋ยวพามาดูข้างนอกครับ อ่า เห็นไหมครับ ผนัง ยาวไปถึงข้างหลังเลยครับ ส่วนที่เว้นไว้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของทางเข้าเป็นประตูม้วนนะครับ รอติดตั้งอีกทีหลังจากที่กระบวนการตัวอาคารเสร็จครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เวลานานแล้วครับในการสร้างโกดัง ของเราหลังนี้เป้าหมายเราอยู่ที่ สี่สิบห้า วัน ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ งานคืบหน้าไปเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ คิดว่าน่าจะได้ตามเป้าหมายครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะ สามารถติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ให้มีไว้ได้เลยนะครับ Happy Warehouse เราสร้างตามโจทย์ลูกค้านะครับ กำหนดงบประมาณได้แน่นอนไม่บานปลายนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบเรื่องของการอัปเดตงานที่เนินมะปรางไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้างานคืบหน้ายังไงผมจะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ